ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านคุณโยมเคยเห็นเจ้าหนูที่มันวิ่งอยู่ในกรงล้อไหม มันก็วิ่งของมันอยู่งั้นนะไม่มีวันหยุดนะเราก็มองว่าโอ้ยมันฉลาดหรือเปล่าไปวิ่งอยู่งั้นนะคุณโยมมันจะต่างอะไรกับเราที่เรากำลังวิ่งอยู่บนโลกใบนี้นะ วิ่งอยู่กับการเวียนว่ายตายเกิด แล้วก็วิ่งตามความอยากอยู่นั่น บางทีอยากได้สิ่งที่มันเกินกำลังเราแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นหนี้เขาเรียกว่ามันสุขจริงหรือเปล่าสุขแล้วก็ทุกข์ภายหลังอย่างนี้นะหรือว่าวิ่งตามความโกรธ มันโกรธมากๆแล้วก็ไปบันดาลโทสะให้คนหนึ่งเขาเจ็บตัวเขาเสียชีวิตเนี่ยแล้วสุดท้ายเราก็ต้องทุกข์อยู่ดีนะเกิดนรกแรกแล้วต้องถูกควบคุมเกิดนรกถัดมาก็คือในใจเกิดนรกต่อไปคือในภพภูมิต่อไปข้างหน้าเอ๊ะเราวิ่งตามอะไรกันอยู่นะ ดังนั้นแล้วบางทีเนี่ย หยุดวิ่งบ้างก็ได้ แล้วเข้าหาความสงบดูสิ ด้วยการผลิตพลังสมาธิขึ้นมาด้วยการทำสมาธิพลังสมาธิที่มันแสดงตัวตนออกมานั้นมันจะเป็นพลังของความสงบ พลังความสงบเนี่ยมันจะทำให้เราหายเหนื่อย นะสุขใดจะเหนือความสงบไม่มี เราสร้างมันขึ้นมาจากความสงบแล้วเราจะรู้ว่า หลายอย่างที่เรากำลังวิ่งตามอยู่นั้นมันใช่ของจริงหรือเปล่า หลายอย่างที่เราไม่รู้อะไรอีกหลายอย่างเพราะเรานั้นวุ่นวายอยู่ วุ่นวายเยอะอาตมาไม่ได้เชิญชวนโยมมาบวชแต่อาตมาอยากให้โยมได้สัมผัสกับความสงบแล้วก็รู้ว่าบางทีเราไม่ต้องทำหลายอย่างซะจนเกินไป ทำหนึ่งอย่างบ้างก็ได้ทำสองอย่างบ้างก็ได้แต่ให้ชีวิตไม่วุ่นวายแล้วไปเจอความสุขที่แท้จริงเข้าด้วยความสงบนะคุณโยมนะจากการทำสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร